โอ้ยกล้อ โอ้ย ฝั่งนู้นมิดแท็กนะครับ รถก็จะไหลไปฝั่งนู้นนะ แต่ว่าต้องเก็บลูกเก็บมุมคันนาให้ได้นะครับ สวัสดีนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับทีมงานป่าละนะครับ <laughs> เสียชื่ออะไรครับเนี่ย
มนตรีครับ
ไม่มีชื่อเล่นเหรอ
ชื่อตีครับ
ชื่อตีตีดินนี่นะ
ครับ
แหม ปั่นไร่เท่าไหร่นะเสีย
300ครับ
300ติดต่องานได้ไหมเนี่ย
ได้ครับ
ในโซนขานุ สลกบาท
บางแก้วครับ
บางแก้ว
บ้านบางแก้ว
นี่นะครับ ขอเบอร์โทรติดต่องานนะครับ
เบอร์โทรเจ้านายก็089
089 858
858 6011
6011นี่ไร่300เนาะ
ครับผม
ไกลๆไปไหมครับเนี่ย
ไปครับละแวกขานุอะไรเนี่ยไปครับ สลกบาทเนี่ยกับปะปั่นอยู่
อ๋อ นี่นะครับ เอาอันนี้มันมีขุบด้วยเนี่ย
ครับผม เขาว่า บางคนก็ว่าแบบนี้ดีบางคนก็ว่าตัวรีดตัวแบบรูปๆไปนะดี
อันนี้ปั่นเหมือนรถอีส้มเลยเนาะแต่ใบเปิดเขาเรียกว่ามันให้มันฟูอ่ะแล้วก็เอาขุบย่ำไปด้วย
ครับ บางคนเขาก็ว่าดี
เฮ้ย
บางคนก็ว่าไม่ดี ได้อย่างเสียอย่าง
เอ้ยอย่างนี้ผมว่าดีนะเพราะว่าดินเพราะว่าเราก็ต้องการให้มันฟูอยู่แล้วอ่ะ
แต่ที่เละๆนั่นก็ตัวรีดเขาก็ว่าดีกว่ามันรูปเรียบไปเลย
เหรอ อ๋อ
มันก็ได้อย่างเสียอย่างแต่
ได้อย่างเสียอย่าง
เจ้าของนาก็ชอบแบบไหน
อ๋อมีให้เลือกไหมเนี่ย
มีแบบนี้อย่างเดียวที่บ้าน
มีแบบนี้อย่างเดียวเหรอ
<laughs> สองคัน
<laughs> มีสองคันถ้าอย่างนี้อาศัยว่าดินแข็งเนาะ
อ่า
แล้วก็ตัวนี้จะทำหน้าที่ย่ำไปอีกรอบนึงนะครับมีขุบเขาเรียกว่าลูกทุบ อีกอย่างหนึ่งก็เหมาะสำหรับดินเลนๆนะ
อ่า
เพื่อที่ว่าปั่นไปปั๊บแล้วก็รีดไปเลยก็เรียบ
อืม
อย่างนั้นแถกล่องตามได้เลยถ้าดินมันเละ โอเคครับเดี๋ยวขอดู
ขึ้นไปได้นะ
<laughs> ขึ้นได้ใช่ไหม
ได้
ขึ้นตรงไหนอะ ขึ้นตรงนี้ได้ไหม โอ้ ขับยากไหมเนี่ย
ฝั่งนี้ก็ได้
ขับยากไหม <laughs> เอ้า เดินหน้าเต็มกำลังนะครับ เพื่อแหลกดีแต่ละ โอ้ ปุ๊บ ตัวนี้เครื่องยนต์อะไรเนี่ย
6M61
6M61 ของมิซู โอ้ โอ้ ข้ามคณะโหดมาก โอ้ลุยอย่างดีนะท่านผู้ชม โอ้ โอ้ยังลม เอาลงมาดีกว่านะครับท่านผู้ชม อ๋อนี่นะครับปั่นแล้วก็จะย่ำไปในตัวเลยนะท่านผู้ชม โอ้เละ คนย่ำคนรับงานต่อในรูปปากรอเลยนะเนี่ย เฮ้ย ติดแล้วติดแล้ว ไอ้ โตลมนะเนี่ย เดี๋ยวเห็นบอกว่าจะมีแปลงที่ลมๆด้วยนะท่านผู้ชม เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ โอ้โห บบทีมงานนี้ขารุยนะ <laughs> ผมติดตามพี่เขาอยู่ โอ้แบบ ลมๆเนี่ยพี่เขาลุยได้หมดนะครับ เอ้ยมีหนักไหมเนี่ย อันนี้จะไปปั่นข้างล่างนะท่านผู้ชม เดี๋ยวจะหาว่าทำไมไม่เก็บมุมคันนาก่อนเลาะคันนาก่อน ต้องข้ามทางใหม่นะครับ นี่นาลมไม่ลมดูไว้ <laughs> วุบ ดูจากผัก พายนะท่านผู้ชม หน้าลอยตลอดเวลานะครับ โอ้ยจมแล้ว โอ้โหเละไปเลยนะครับ เละมากเนี่ย โอ้ยติดแล้วติดแล้ว โอ้ย มีพ่นควันใส่อีกนะครับ โอ้โห เฮ้ยติดติดติด เฮ้ยทำเป็นเล่นนะลูกพี่ <laughs> ลูกพี่มนตรี โอ้ถ้าติดแล้วยุ่งเลยนะครับ ฝั่งนู้นมิดแท็กนะครับ เอา <laughs> นานๆทีจะได้เจอรถตีดินมันๆนะครับ ลมๆเนี่ย โอ้โหเละเลยนะครับเนี่ย รถก็จะไหลไปฝั่งนู้นนะ แต่ว่าต้องเก็บลูกเก็บมุม คันนาให้ได้นะครับ นี่ โอ้โห ถอยมาก็เป็นหลุมเลยนะท่านผู้ชม เดี๋ยวข้ามไปวิ่งใหม่นะครับ โอ้โห ยกล้อมาแล้ว <laughs> ไปจอดนิ่มมาก โอเคครับ วิดีโอชุดนี้จบไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ